เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคนะครับ เราก็ได้เรียนเนื้อหาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดของ บทการลำเลียงของพืชไปครบหมดทุกข้อแล้วเนาะก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของบทนี้นะครับ พี่ก็จะมาสรุปคร่าวๆให้นะครับ ว่า concept ที่น้องต้องรู้คืออะไรนะ เน้นนะครับว่าพี่จะสรุปให้ว่าต้องรู้อะไรเนาะพี่ไม่ได้จะมาทวนเนื้อหาให้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่แม่นเนื้อหาตรงไหนอยู่แล้ว ก็ให้กลับไปทบทวนเรื่องคำถามสำคัญที่พี่สอนเนาะเพราะพี่ก็ลงเนื้อหาให้นะครับ อันนี้พี่เป็นการแค่สรุป concept คร่าวๆให้นะครับ เพื่อให้น้องได้เช็คตัวเองเนาะว่าเรื่องที่พี่พูดไปเนี่ยน้องรู้หรือยังเนาะโอเคอ่ะก็เริ่มที่ overview ของบทนี้ก่อนนะครับว่า ในทั้งหมดเนี่ยเรามี concept คร่าวๆที่เราต้องรู้อย่างไรบ้างนะครับ เรื่องอะไรบ้างเนาะก็จะมีเรื่องของระบบการลำเลียงน้ำนะครับ ต้องรู้เป็นอย่างแรกเนาะระบบการลำเลียงอาหารอย่างที่2แล้วก็เรื่องของกลไกการทำงานของปากใบเป็นอย่างที่3นะครับที่เราต้องรู้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นข้อ 1 กับข้อ2เนี่ยมันจะอยู่ในคำถามสำคัญข้อ1เนาะโอเคนะ แต่ว่ามันจะเป็นคำถามสำคัญข้อ 1 ที่พี่แบ่งออกเป็น2 part นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระบบลำเลียงน้ำจะอยู่ใน part 1ถ้าเป็นระบบลำเลียงอาหารจะอยู่ใน part 2เนาะพี่คิดว่าคลิปที่ลงไปน่าจะแบ่ง part ให้น้องๆอยู่แล้วน้องก็ไปตามเรียนกันได้นะครับ ส่วนกลไกการทำงานของปากใบไอเนี้ยจะอยู่ใน part ไอจะอยู่ใน คำถามสำคัญข้อ2นะครับ แล้วก็ยังมีคำถามสำคัญข้อ 3 อีกแต่พี่ไม่ได้เขียนเข้าไปเนาะคือเรื่องของธาตุอาหาร ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ความจำเอานะครับโอเคเนาะอ่ะงั้นเริ่มดูเลยละกันคำถามสำคัญข้อ 1 ก็อ่านโจทย์คร่าวๆเนาะเราเคยทำมาแล้วละพี่ขอข้ามไปเลยละกันเนาะเป็นเรื่องของการลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารนะครับว่ามันทำอย่างได้อย่างไรเนาะ ก็น้องต้องรู้ก่อนนะครับว่าระบบการลำเลียงน้ำกับการลำเลียงอาหารทิศทางเป็นอย่างไรเนาะอันนี้น้องก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการลำเลียงน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการลำเลียงจากใต้ดินสู่ยอด ส่วนการลำเลียงอาหารเนี่ยจะลำเลียงไปทุกทิศทางนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เรื่องของการลำเลียงเนาะเราต้องรู้จัก cell compartment ก่อนนะครับว่าในเซลล์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นอะไรบ้างเนาะซึ่งน้องๆก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนคือส่วนที่เป็นส่วนที่มีชีวิตเรียกว่า symplast นะครับแล้วก็ส่วนที่ไม่มีชีวิตเรียกว่า apoplast เนาะซึ่งทั้ง 2 ส่วนเนี่ยมันสามารถเอาไปกำหนด route ของการลำเลียงได้ทั้งหมด3 route นะครับก็คือ route ที่ 1 เป็น route ที่ผ่านแค่ส่วนที่ไม่มีชีวิตนะครับผ่านแค่ส่วนที่เป็น cell wall แบบนี้เราก็จะเรียกว่า apoplastic route นะครับถ้าส่วนที่ 2 เป็นส่วนที่ผ่านเฉพาะส่วนที่เป็นในเซลล์แบบนี้ เราจะเรียกว่า symplastic route เนาะส่วนถ้าเกิดว่าผ่านในเซลล์บ้างออกมาข้างนอกบ้าง ผ่านในเซลล์บ้างออกมาข้างนอกบ้างเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็น transmembrane route โอเคปะเป็น3 route หลักๆเนาะซึ่งทั้ง3 route เนี่ยก็สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ตอนแรกเป็น apoplast อาจจะเข้ามาเป็น symplast ก็ได้ หรือว่าตอนแรกเป็น symplast อาจจะออกมาเป็น apoplast ก็ได้ สามารถสลับกันได้โอเคปะ โอเคเนาะ อันนี้เป็นรูปที่พี่เอามาจาก text เนาะน้องจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้พอเรารู้หลักการลำเลียงแล้ว เราก็ต้องรู้ว่าเซลล์เนี่ยมันเอาสารเนี่ยเข้ามา ในเซลล์ได้อย่างไรเนาะก็คือจะเป็น transport across cell membrane ใช่ไหมเพราะในเซลล์เนี่ยมันจะมี cell membrane อยู่เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นหลักการนิดนึงน้องๆก็ลองไปทบทวนเอาละกันนะครับว่ามันสามารถใช้กระบวนการไหนได้บ้างเนาะมี passive transport active transport น้องๆก็ลองไปทบทวนดูเอานะครับซึ่งพี่ก็ยกตัวอย่างให้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง proton pump ซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของการลำเลียง น้ำตาลเนาะเพราะซึ่งพี่พูดซึ่งพี่จะไปเน้นอีกทีตอนที่พี่ พูดถึงการลำเลียงอาหารนะครับ อันนี้ก็สำคัญเนาะก็ลองไปทบทวนดูนะครับ หรือว่าการลำเลียงของโพแทสเซียม channel ซึ่งจะ มี ผลเกี่ยวกับการเปิดปิดของปากใบเนาะก็ลองไปทบทวนดูนะครับโอเคเนาะ โอเค ซึ่งอ๋อพี่ลืมพูดไปนะครับว่า transport across cell membrane เนี่ยพี่จะแบ่งเป็น 2 หัวข้อคือส่วนที่ยังเป็นสารยังเป็นธาตุนะครับแล้วเป็นส่วนของที่เป็นตัวละลายก็คือ solute นะครับกับส่วนที่เป็นน้ำเนาะ อ่ะถ้าส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยเราจะใช้ฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่ผ่านเข้าเซลล์ได้ผ่าน cell membrane ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเคลื่อนที่ตามสิ่งที่เรียกว่าชลศักย์หรือว่า water potential เนาะจะมีการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มี water potential สูง ไปยังบริเวณที่มี water potential ต่ำนะครับ เนาะโอเคเนาะซึ่ง water potential เนี่ยสามารถกำหนดได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นนิยามของ water potential นะครับ ลองไปทบทวนดูเอาเนาะซึ่ง water potential เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ด้วย 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็น อยู่ไหนละ อ่ะ กำหนดได้เป็น 2 ส่วนคือส่วนที่เป็น solute หรือว่าส่วนที่เป็นความเข้มข้นเนาะก็คือถ้า solute มากความ ถ้าเกิดว่าความเข้มข้นมากเนี่ยมันจะทำให้ water potential ต่ำนะครับเนาะเลยอันนี้พี่พูดสรุปให้เลยเนาะ <laughs> พี่ไม่ได้อธิบายเหตุผลเท่าไหร่เนาะน้องก็ลองไปทบทวนดูเอาเองนะครับเนาะโอเคเนาะกับอันที่ 2 คือ pressure เนาะถ้า pressure สูงเนี่ย water potential ก็จะสูงตามนะครับดังนั้น water potential ก็จะขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยก็คือความเข้มข้นแล้วก็ ความดันเนาะก็ลองไปทบทวนดูนะครับว่าบริเวณไหนเหตุการณ์ไหนที่ทำให้มี water potential ต่ำ water potential สูงนะครับแล้วจะมีการเคลื่อนที่อย่างไรเนาะ เป็นเหตุการณ์นี้ที่พี่ยกมาทั้งหมด 4 เหตุการณ์เนาะลองไปทบทวนดูได้นะครับในคลิปข้อ1เนาะซึ่งพี่ค่อนข้างอธิบายนานอยู่เหมือนกันเนาะพี่ก็เลยไม่เอามาพูดตรงนี้เนาะไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันจะนานเกินไปนะครับโอเคเนาะลองไปทบทวนดูได้นะ โอเคทีนี้พอเรารู้หลักการแล้วว่ามันมีการ ลำเลียงอย่างไรลำเลียงด้วยรูทไหนบ้างนะครับพี่ก็จะเริ่มพูดถึงการลำเลียงน้ำและเนาะการลำเลียงน้ำนะครับจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือการ absorb โดย เซลล์ขนรากเนาะก็จะ absorb เข้ามาโดยกระบวนการที่อาจจะเป็น osmosis หรือว่า active transport ก็ได้เนาะก็แล้วแต่ว่าจะ absorb อะไร ถ้าเป็นน้ำก็เป็น osmosis นะครับ ถ้าเป็น mineral หรือว่าเป็นธาตุอาหารก็จะเป็น active transport นะครับ พอเราดูดซึมเข้ามาแล้วมันก็ต้องมีการลำเลียงไปถึงไซเลมใช่ไหมก็จะมีการลำเลียง3 route อย่างที่พี่บอกนะครับ apoplast symplast หรือว่า transmembrane เนาะแต่ว่าอย่าลืมว่าการลำเลียงเข้าไปในไซเลมเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบพิเศษที่เรียกว่าชั้นที่เป็น endodermis เนาะจะเป็นตัวที่ช่วยกรองนะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็น Casparian strip อยู่เนาะที่จะต้องทำบังคับให้น้ำทุกโมเลกุลเนี่ยต้องผ่านเซลล์เสมอคล้ายๆกับเป็นตัวกรองเนาะก่อนที่จะเข้าไปสู่ไซเลมได้นะครับ แล้ว อันนี้เป็นรูปจาก text เนาะก็ลองไปทบทวนดูเอานะครับ และพอมันผ่านเข้ามาในไซเลมได้แล้วนะครับ มันก็ต้องส่งไปถึงยอดนะครับ ซึ่งการที่มันจะส่งไปถึงยอดเนี่ยมันจะใช้ 2 กระบวนการนะครับ คือการดันน้ำขึ้นไปนะครับ ซึ่งการดันน้ำขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า root pressure โอเคปะ แต่ว่า อันเนี้ยจะเป็นส่วนที่มี ดาวน้อยแล้วกันก็คือส่วนที่มีความสำคัญน้อยนะ ส่วนที่มีความสำคัญมากกว่าคือการดึงน้ำขึ้นไปเนาะซึ่งปกติเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า transpiration pull หรือว่าการดึงน้ำขึ้นไปการดึงน้ำตามแรงของการคายน้ำเนาะอันนี้ให้ไปเลย4ดาว เนาะอ่ะซึ่งน้องๆก็ลองไปทบทวนเองได้นะครับว่าเอ้ย อันนี้พี่เอารูปมานำเนาะเดี๋ยวพี่ก็ต้องเป็นรูปนี้ก่อน น้องๆก็ลองไปทบทวนเองได้นะครับว่า push up หรือว่าการที่ทำให้เกิดแรงดันรากขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าแรงดันรากเนี่ยมันมากกว่า transpiration จะเกิดกระบวนการอะไรขึ้น guttation อะไรประมาณนั้นก็ลองไปทบทวนดู แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่อยากให้รู้จักคือกระบวนการดึงจากการคายน้ำเนี่ยหรือว่า transpirational pull เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะให้น้องไปทบทวนดูเอาเองนะเพราะรายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเนาะ อ่ะลองไปทบทวนดูอ้าวทั้งหมดแหละอ่ะซึ่งมันก็จะหมดแค่นี้แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอันนี้พี่จะผ่านไปเร็วๆเนาะเพราะน้องๆก็น่าจะเคยเห็นสไลด์เหล่านี้มาแล้ว มันเป็นสไลด์ที่พี่เคยเอามาสอนเนาะพี่แค่เอามาให้น้องดูอีกรอบเนาะเออประมาณนั้นนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มีสรุปให้เนาะว่า น้ำเนี่ยมันจะต้องมีการ ลำเลียงจากบริเวณที่เป็นรากไปถึงยอดนะครับ ซึ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบเรื่องของ water potential บริเวณรากก็จะมี water potential สูงที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ลองไปทบทวนดูเนาะว่าเหตุใดมันถึงเป็นแบบนั้นเนาะซึ่งพี่ก็สอนไปหมดแล้วนะครับ โอเค พอเราผ่านการลำเลียงน้ำแล้วนะครับ เราก็จะไปเริ่มการลำเลียงอาหารได้นะครับ ซึ่งการลำเลียงอาหารจริง ๆ นะครับ มันจะลำเลียง มันจะเกิดจากการลำเลียงน้ำนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆเนาะไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ว่ากลไกการลำเลียงน้ำจะอยู่ในอีกสไลด์หนึ่งก็คือสไลด์นี้นะครับก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ sugar source กับ sugar sink นะครับเหมือนกับ ข้อที่แล้วที่พี่บอกเนาะว่ามี source กับมี sink นะครับซึ่ง source กับ sink เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะเกิด พี่ผ่านไปถึงตรงนี้ได้เลย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า concentration gradient ก็คือมันจะมีความแตกต่างกันของ concentration นะครับเกิดการ move น้ำเข้ามาแล้วก็พอน้ำไหลไปบริเวณนี้ก็จะมีการพาเอาน้ำตาลไปด้วยอะไรประมาณนั้นน้องๆก็ลองไปทบทวนดูนะครับว่า mechanism หรือว่ากลไกการลำเลียงมันเป็นอย่างไรเนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเนี่ยพี่สอนไว้หมดแล้วมีขั้นตอนอยู่1 2 3 4 5 5 ขั้นตอนหลักๆเนาะก็ลองไปทบทวนดูได้นะครับโอเคเนาะ อ่ะโอเคซึ่งพอเราเรียนรู้การลำเลียงน้ำแล้วก็การลำเลียงอาหารแล้วนะครับเราก็จะพบว่าการลำเลียงน้ำกับการลำเลียงอาหารเนี่ยส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่กับการกลไกการทำงานของปากใบเนาะหรือว่าการคายน้ำพี่ก็เลยพูดถึงปากใบนิดนึงนะครับว่าปากใบเนี่ยเราจะเจอบริเวณไหนเป็นหลักอะไรประมาณนั้นเนาะก็ลองไป ทบทวนดูเอาอีกแล้วเนาะคลิปนี้มีแต่คำว่าทบทวนดูเอาเนาะก็น้องลองไปทบทวนดูนะครับว่ามันอยู่บริเวณไหนนะพี่ก็สอนหลักการจำไปหมดแล้วว่ามันเป็นอย่างไรเนาะอ่ะซึ่งการเต่งหรือว่าการเปิดปิดของปากใบอย่าลืมนะครับมันมีส่วนที่ทำให้เกิดการเต่งอยู่2สารที่ทำให้เกิดการเต่งอยู่2ตัวก็คือเป็นโพแทสเซียมกับซูโครสเนาะด้วยเวลาแตกต่างกัน ในส่วนของวันเนาะอย่างเช่นถ้าเป็นตอนเช้าก็จะมีโพแทสเซียมเป็นหลักนะครับถ้าเริ่มไปบ่ายๆก็จะซูโครสเป็นหลักเนาะหลักการไม่มีอะไรมากนะครับคือการปรับความเข้มข้นของเซลล์คุมนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าเซลล์เนี่ยมันมีความเข้มข้นมากนะครับน้ำถูกแล้วน้ำมันก็จะเข้าไปในเซลล์มากทำให้เซลล์เนี่ยมันมีความเต่งเกิดขึ้นเนาะเปลือกใบก็จะเปิดแต่ว่าพอเราเอาความเข้มข้นออกจากเซลล์นะครับน้ำก็จะออกจากเซลล์ด้วยปากใบก็จะปิดอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็น sense ที่น่าจะเข้าใจได้ง่ายนะครับโอเคเนาะ โอเคหน้าที่ของปากใบคร่าวๆนี้เราก็เรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วล่ะว่ามีการแลกเปลี่ยนแก๊สการคายน้ำอะไรก็แล้วแต่เนาะลองไปทบทวนดูนะครับแล้วก็มีเรื่องของ factor ของการเปิดปิดปากใบด้วยก็ลองไปดูว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ปากใบเปิดหรือว่าปากใบปิดนะครับซึ่งมีความสำคัญของเกี่ยวกับอัตราการคายน้ำด้วยเนาะว่า ปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการคายน้ำมากหรือว่าการคายน้ำน้อยเนาะก็ลองไป ดูเอามันมีอยู่5ปัจจัยนะครับลองไปดู mechanism หรือว่ากลไกนะครับซึ่งพี่ก็สอนไปหมดแล้วแหละว่าแต่ละอันเนี่ยมันส่งผลอย่างไรเนาะ โอเคที่เหลือนะครับข้อ3ก็จะเป็นข้อเล็กๆเนาะก็คือเป็นเรื่องของธาตุอาหารนะครับว่ามีความสำคัญต่อพืชอย่างไรซึ่งจะเป็นข้อหนึ่งที่พี่ดอกจันไว้เลยว่าเป็นข้อที่เราต้องทำไม จำจำจำเนาะเป็นข้อที่เราต้องจำเอานะครับว่าธาตุแต่ละธาตุเนี่ยทำหน้าที่อะไรเนาะซึ่งพี่ก็ไล่ให้หมดแล้วว่าธาตุเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ประเภทคือธาตุอาหารหลักกับธาตุอาหารรองเนาะถ้าเป็นซึ่งเราจะแบ่งตามปริมาณที่เราพบในพืชนะครับถ้าเป็นธาตุอาหารหลักเราจะเจอมากถ้าเป็นธาตุอาหารรองเราก็จะเจอน้อยกว่านะครับก็ไล่ไปให้หมดแล้วว่าธาตุอาหารหลักมีอะไรบ้างนะครับมีคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรก็ลองไปทบทวนดูเนาะซึ่งที่พี่เขียนไปมันจะเป็นฉบับย่อเนาะ get ปะมันไม่ใช่ฉบับจริงนะครับซึ่งพี่ไปเอามาเนาะถ้าเกิดว่าอยากได้ฉบับจริงพี่ก็แนบรูปไปให้แล้วเนาะว่าลองไปขยายจากรูปนี้เอาหรือว่าไปดูจากหนังสือแคมเบลนะครับตารางที่ 37.1 เนาะพี่ไม่รู้ว่าอยู่หน้าไหนนะครับก็ลองไปดูเอาก็มันก็จะละเอียดขึ้นกว่าเดิม นะครับ โอเคเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ overview ที่เราได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าน้องๆพอ get ทุกอย่างเนาะรู้ว่าพืชลำเลียงน้ำยังไงลำเลียงอาหารยังไงนะครับเปิดปากใบยังไงแล้วก็มีธาตุอาหารอะไรบ้างที่สำคัญกับพืชนะถ้าน้อง รู้ concept ครบแล้วนะครับก็จะทำให้ น้องก็ สามารถภูมิใจตัวเองได้ว่าเราสามารถผ่านบทนี้ไปได้เนาะไม่ต้องกลับมาทบทวนเยอะและเอาเวลาไปให้กับบทอื่นที่เรายังไม่เข้าใจดีกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังจำไม่ได้นะยังไม่รู้ว่ามันลำเลียงน้ำยังไงลำเลียงอาหารยังไงพี่แนะนำให้เราทบทวนอีกรอบเนาะการทบทวนรอบที่2รอบที่3มันจะทำให้เราจำนานขึ้นเนาะถ้าเราจำได้เราจะจำนานขึ้นนะครับก็ลองไปทบทวนดูเนาะ โอเคนะครับดังนั้นก็เรื่องของพืชนะครับที่พี่บอกว่ามี5บทพี่ก็สอนไปครบแล้ว3บทนะครับเหลืออีก2บทเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะครับคือบท การสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็การควบคุมการเจริญเติบโตแล้วก็การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนะครับ โอเคเนาะโอเคแล้วพี่จะขอผ่านไปบทต่อไปเลยนะ โอเคผ่านครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม